เว็บพนันคาสิโนออนไลน์ สมัครง่ายเครดิตฟรี มันจะเสี่ยงเปล่าวะ ลองสักนิดคงไม่เป็นไรมั้ง โอ้ยไพ่เลยเนี่ย โอ้ย เงินก็ไม่มีอีก
เงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืนมาฮะ
พี่ พี่ผมขอโทษพี่ผมว่าผมผมจะรีบหาเงินพี่พี่
ดอกเบี้ยมันจะเกินเงินต้นแล้วนะเว้ย
พี่พี่ผมผมขอร้องจริงๆพี่ พี่
หาเงินมาก่อนวันพรุ่งนี้เข้าใจเปล่า
แม่มาขอเงินหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้
แม่ แม่
อย่าไปครับอย่าไป
ปล่อย
ครับอย่า
ไป พี่พี่ผมผมขอโอกาสพี่อีกรอบหนึ่งได้ไหมพี่ ผมผมรีบหาให้พี่แล้ว
เลิกให้เวลามึงมานานแล้ว
ไม่ได้แล้วเว้ย
พนัน พังชีวิต